ผลโหวตอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วนะครับ นักล่าฝันทั้ง 6 คนที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีเพียง 5 คนเท่านั้น ที่จะได้ไปยืนอยู่บนเวทีล่าฝัน True Academy Fantasia ซีซั่น 11 ในรอบชิงชนะเลิศที่ Impact ในสัปดาห์หน้า ผมจะประกาศนักล่าฝัน ที่จะมีโอกาสได้เข้าไปชิงสุดยอดนักล่าฝันนะครับ ผู้ที่มีโอกาสนะครับ คนแรกครับ V12 เอมนะครับ คนที่สอง V6 แม็กครับ คนที่สาม V11 น้ำ คนที่สี่ V2 ครับ ภูมิ ขอเชิญนักล่าฝันสองท่านตรงนี้นะครับ และนักล่าฝันที่มีผลโหวตน้อยที่สุด และต้องออกจากการแข่งขันไปอย่างน่าเสียดายนะครับ ได้แก่ V4 ปอนครับ ผมต้องขอแสดงความเสียใจนะครับกับน้องปอที4นะครับและต้องขอแสดงความยินดีกับนักล่าฝันทั้ง5คนด้วยเราจะไปเจอพวกเขาอีกครั้งหนึ่งในคอนเสิร์ตรอบชิงชนะเลิศ AF11 ในวันที่ 4 ตุลาคมที่ฮอลล์ 1 Impact เมืองทองธานีตั้งแต่เวลา 20:15 น.ครับสำหรับวันนี้เราจะจากลากันไปด้วยบทเพลงจากนักล่าฝันที่ยังหลงคงเหลืออยู่ 5 คนสุดท้ายสำหรับผมสวัสดีครับ